คนตังเพื่อนเราอะ ไม่มีเหรอ มา เออ เว้ย ไปไหม ไปไหม
เฮ้ยเจอทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ ไหนนั่ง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  เฮ้ยทีหลังเก็บเพื่อนของนักหายอยู่ดีกว่า เออไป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 
นักเรียนที่ชนะ
แต่ก่อนพ่อมันชื่อนัท ชอบรังแกคนอื่น เหมือนลูกลูกมันก็เลยติดตามมา ติดเชื้อพ่อมา เนี่ยชอบแกล้งคนอื่นต่อย แล้วทำให้เพื่อนเจ็บตัว ลูกมันก็เลย นิสัยตามแบบพ่อมัน
No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้